ผมมาพบกับ Math in Eng นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนกันเรื่องนะครับ เลขยกกำลังนะครับ หรือมีชื่อว่าภาษาอังกฤษก็คือ exponents นะครับทีแรกมาดูเลยนะครับexponent นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างมาดูนี่ครับ base ครับมี base มี exponents ครับ แล้วก็ powers นะครับ ทีนี้ดูจะแปลให้ฟังนะครับ ก็บอกว่า when the same number appears as a factor many times ก็คือเมื่อนะครับเมื่อนะจำนวนเดิมนะครับจำนวนเดิมนี่นะครับ ปรากฏนะครับ เป็นตัวประกอบนะครับหลายครั้งนะครับ หลายครั้ง we can rewrite the expression using exponents ก็คือเรานะครับสามารถที่จะเขียนมันใหม่ครับ เขียนตัวเนี้ยการแสดงของจำนวนเนี้ยใหม่นะครับ โดยการใช้นะครับ เลขยกกำลังนะครับ For example ก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ the exponent 2 indicates that the factor appears twice ก็คือ เลขชี้กำลังนะครับ2เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่านะครับบ่งบอกว่า ตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมา 2 ครั้งครับ In the following examples, the repeated factor is called a base ก็คือในครับตัวอย่างนะครับข้างล่างนี้นะครับต่อไปนี้นะครับคือ following คือว่าต่อไปนี้นะครับ ตัวประกอบซึ่งที่มันปรากฏซ้ำนะครับ จะถูกเรียกว่านะครับ base ก็คือตัวฐานนะครับมาดูครับ อย่างเช่นครับนี่4คูณ4เท่ากับ16นะครับเขาบอกว่า4คูณ4เท่ากับ16เนี่ย can be written as 4กำลัง2เท่ากับ16ครับก็คืออันนี้คือสามารถเขียนเป็นนะครับสามารถเขียนเป็น4กำลัง2เท่ากับ16ทีนี้มาดูเลยครับเขาบอกว่าการอ่านนะครับการอ่านดูเขาบอกว่า4กำลัง2เนี่ยครับ is read as ก็คือ4กำลัง2เนี่ยสามารถอ่านได้ว่าหรืออ่านได้เป็นนะครับ 4 square 4 square ครับ4 square ก็คือ4กำลัง2ทีนี้ square เนี่ย square ตรงนี้นะครับ มันแปลว่าขอโทษครับขอใช้สีอื่นเนาะสีเงินดีกว่า square ตรงนี้นะครับ แปลว่าจัตุรัสเนาะ มันสามารถแปลได้จัตุรัสได้ด้วยนะครับทีนี้มาดู ต่อเลยครับมาดูนะครับหรือจะอ่านเป็นครับ 4 raised to the second power ก็คือ ตรงนี้น่ะมันก็คือ 4 ยกกำลัง 2ครับ หรือตัวสุดท้ายครับอ่านว่า the second power of 4 ก็คือ กำลังสองของ4ครับจะอ่านได้ทั้งหมด3แบบนะครับนะ ทีนี้ดู อย่างที่บอกครับตัวนี้คือฐานครับ ตัวนี้คือฐาน ตัวนี้นะครับคือเลขชี้กำลัง ขอลบใหม่เขียนตรงนี้ดีกว่าเลขชี้กำลัง แต่ครับหนังสือบางเล่มนะครับหนังสือบางเล่มเขาก็ใช้คำว่า index นะครับ ที่แปลว่าดัชนีครับ นะ index นะครับบางเล่มเขาก็ใช้คำว่า index นะครับเดี๋ยววงให้ก่อน ย้ำๆให้ก่อนครับ วงคำนี้ บางเล่มก็ใช้คำว่า index นะครับ ทีนี้มาดู ตัวนี้ power ครับตัวนี้คือนะครับคือผลลัพธ์ของมันครับ ผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ครับ ทีนี้มาดูต่อ เขาบอกว่า the exponent 3 indicates that a factor is used three times ก็คือนะครับ เลขชี้กำลัง3นะครับกำลัง3เนี่ย มันระบุว่าหรือบ่งบอกว่านะครับ ตัวประกอบนะครับถูกใช้นะครับ3ครั้งนะครับก็คือ three times นะครับ3ครั้งก็ดูครับมันเป็น4คูณ4คูณ4เท่ากับ64นะครับ ก็คือ can be written as ก็คือสามารถเขียนได้เป็น4กำลัง3เท่ากับ64ครับ ทีนี้มาดูข้างล่าง ก็บอกว่า4กำลัง3นะครับ is read as ก็คือถูกอ่านเป็น 4 cube ทีนี้คำนี้ก็เช่นเคยครับ คำสักครู่นะครับแปลว่าจัตุรัสคำนี้ก็มีเหมือนกันครับ คำนี้นะครับที่จริงนะครับแปลเพิ่มอีกนะครับว่ามันแปลว่าลูกบาศก์ครับ แต่ว่าจะไม่มีนะครับจะไม่มี ed นะครับ เหมือนคำว่า cubic นะครับนะ cube นะครับจะแปลว่าลูกบาศก์นะครับ ทีนี้ดูต่อเลยครับก็เหมือนเดิมครับ 4 raised to the third power ก็คือ 4 ยกกำลัง3นะครับ อ๋อนะครับ the third power of 4 ก็คือกำลัง 3 ของ 4 ครับ แค่นี้เองครับ ตามตัวอย่างด้านล่างเลยนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่เลย ทีนี้มาดู เขาบอกว่า definition definition คือนิยามครับ เขานิยามครับ เขาบอกว่า Base is a number that is used as a factor in the product ก็คือนะครับ ฐานเนี่ยเป็นจำนวนนะครับ ซึ่ง that ตัวนี้ต้องแปลว่าซึ่งนะครับ ถูกใช้ครับ ถูกใช้เป็นตัวประกอบในการคูณนะครับ ในการคูณ ที่จริงคำนี้ก็แปลว่าผลลัพธ์ของการคูณด้วยนะครับ ผลคูณได้ด้วยนะครับ ผลคูณนะนี้ตัวต่อมาเขาบอกว่า exponent is a number that tells how many times the base is to be used as a factor ก็คือ เขาบอกว่า exponents ก็คือนะครับ เลขชี้กำลังนะครับ เลขชี้กำลังเนี่ยนะครับ เลขชี้กำลังเนี่ย เป็นจำนวนนะครับ เป็นจำนวน ซึ่งนะครับ ซึ่งนะ บอกนะครับ บอกเราว่า คือ how many times คือมันกี่ครั้งครับ กี่ครั้งนะครับ ที่ตัวฐานนะครับ ถูกใช้นะครับ เป็นตัวประกอบนะครับ เป็นตัวประกอบเขาบอกว่า the exponent is written ก็คือตัวประกอบเนี่ย ถูกเขียน in a smaller size ก็คือเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะเป็นจำนวนที่น้อยกว่านะครับ เป็นขนาดที่น้อยกว่าพูดผิดนะ in the upper right of the base พูดผิดนะครับ to the upper right of the base ก็คือทางฝั่งขวามือบนนะครับของฐานครับความหมายก็คือตรงนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้นะ ทีนี้ดูเขาบอกว่า a power is a number that is a product in the โทษครับ เขาบอกว่า a power is a number that is a product is which in which นะครับ อ่านผิดนะครับ in which all of its factor are equal ก็คือเขาบอกว่า power ตัวนี้คือนะครับ คือตัวกำลังนี่ก็คือมันเป็นจำนวนนะครับ ซึ่งนะครับเป็นผลลัพธ์นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นลัพธ์มันคือผลลัพธ์นั่นแหละครับของการคูณทั้งหมดเนาะ ทีนี้มาดูอีกหน้าต่อมาครับ ที่มาดูเขาบอกว่า laws of exponents ก็คือกฎของ กฎนะครับกฎอันนี้ก็คือกฎนะครับ กฎของเลขยกกำลังนะครับดูเขาบอกว่า for any real number a and natural number n ก็คือสำหรับทุกๆนะครับ ก็คือสำหรับ ทุกๆจำนวน จริง a ใดๆนะครับและนะ จำนวนธรรมชาตินะครับ n นะครับ we can write a multiply by itself n times as a ยกกำลัง n นะครับก็คือ เราสามารถนะครับ เขียนนะครับ การคูณเนี่ย ด้วยตัวมันเองนะครับ คือการคูณของ n เนี่ยด้วยตัวมันเองเนี่ย n ครั้งนะครับเป็น a กำลัง n นะครับทีนี้มาดู ครับข้อสังเกตของมันนะครับข้อที่1เขาบอกว่า a กำลัง n เท่ากับ a คูณ a คูณ a ก็คือ n times ก็คือ n ครั้งครับมันจะคูณกัน n ครั้งนะครับและเขาบอกด้วยว่า a เนี่ยเป็นสมาชิกของ r ก็คือ a เป็นจำนวนจริง n เป็นสมาชิกของ n คือ n เป็นจำนวนธรรมชาติหรือจำนวนนับนั่นเองนะครับ a กำลัง0นะครับเท่ากับ1เสมอนะครับไม่ว่า a จะเป็นอะไรก็ตามแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือห้ามเป็น0นะครับ เขาบอกว่า because zero เขาบอกว่า เพราะนะครับ0กำลัง0เนี่ย is undefined ก็คือ คำนี้นะครับแปลว่า ไม่มีนิยามไม่นิยามนะครับไม่ นิ ยามนะครับ คำว่า un นะครับแปลว่าไม่นะครับส่วนคำว่า define นะครับเหมือนกับคำว่า definition ก่อนหน้านี้นะครับ definition ก่อนหน้านี้ครับที่อยู่หน้าก่อนหน้านี้นะครับมันแปลว่านิยามเติมคำว่า un เข้าไปก็แปลว่าไม่นิยาม ข้างล่างครับมาดูอันที่3ครับ a กำลังลบ n ก็เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะครับ เขาก็บอกเช่นกันครับตัวนี้ โดยที่ a ไม่เท่ากับ0เพราะ1ส่วน0เนี่ยไม่นิยามเพราะนะครับ1ส่วน0เนี่ย มันไม่ได้ถูกนิยามนะครับทีนี้มาดู เขาบอกว่า there are several laws we can use to make working with exponential numbers easier ผู้ผิดนะครับ ทีนี้ดู เขาบอกว่า there are ก็คือมีนะครับ กฎมากมายนะครับกฎมากมาย เราสามารถนะครับใช้นะครับ ในการ แก้ปัญหาหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ working คือการแก้โจทย์ทำโจทย์อะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยนะครับ จำนวน เลขยกกำลังนะครับ คือพูดง่ายคือเลขที่เกี่ยวกับเลขยกกำลังนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ easier แปลว่าง่ายขึ้นนะครับ มาจากคำว่า easy นะครับ เติม er เข้าไปก็แปลว่า easier นะครับ ที่นี่ดูก็บอกว่า some of these laws might have been done in earlier grades ก็คือ บางส่วนของกฎเหล่านี้ครับกฎเหล่านี้ อาจนะครับ ก็คืออาจถูกสอนมาแล้วหรือถูกใช้มาแล้วนะครับ ใน คำว่าเกรดก่อนหน้า earlier คือก่อนหน้านี้ครับเกรดก่อนหน้านี้ก็คือ อาจจะเป็นเนื้อหาตัวนี้ครับเป็นของม.1 นะครับ เราอาจจะเรียนมาแล้วตอนอยู่ป.6 หรือป.5 นะครับ เพราะว่าฝรั่งกับไทยนะครับ เทียบต่างกันนะครับ เกรดนะครับเกรดนะครับ <coughs> ของฝรั่งเขาจะเรียกเป็นเกรดนะครับ อย่างนี้ครับของฝรั่งนะครับ เขาจะมี2อย่างนะครับ คือ1จนถึง12นะครับ แล้วก็นะครับ เขาจะเปลี่ยนเขียนสลับกันครับ ไม่รู้อ่ะเอาแค่นี้แล้วกัน หรือเขาจะเรียกว่าเป็น ก็คือใช้2คำนะครับ เกรด1เกรด2เกรด3แต่ว่า ถ้าเป็นกลับกันถ้าจะเอาเลขไว้ด้านหน้านะครับ ต้องเป็นลำดับเท่านั้นครับ อาจจะเป็น first second third grade นะครับ นะใช้ต่างกันทีนี้คุณสมบัติของเลขยกกำลังครับ เราก็มาดูเลยครับ มาดูเลย อันนี้ก็คือนะครับ อันนี้ก็คือ เลขยกกำลังเนี่ยถ้าฐานมันเหมือนกันคูณกันอยู่ เราก็สามารถนำเลขชี้กำลังครับ มาบวกกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันหารกันอยู่ฐานเหมือนกันนะครับ หารกันอยู่นะครับ ก็เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันได้เลยครับนะ ทีนี้มาดูตัวนี้ ถ้า a กับ b เนี่ยนะครับ คูณกันอยู่แล้วยกกำลังเหมือนกันครับ แบบนี้นะ เราสามารถแยกได้ครับนะ เป็น a กำลัง n คูณ b กำลัง n นะครับ ทีนี้มาดูตัวข้างล่างต่อมา a ส่วน b เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ เท่ากับ a กำลัง n ส่วน b กำลัง n เราก็สามารถแยกได้ครับ ตัวนี้นะครับ เราก็แยกมาเป็นทีละตัวทีละตัวนะครับ แยกออกมาครับ ทีนี้อันสุดท้ายครับเขาเรียกว่ากำลังซ้อนครับ ก็คือ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a กำลัง m n ก็คือ a กำลัง m คูณ n นะครับ คือเอา2ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยมาคูณกันครับ มาเป็นตัวนี้นะ เขาบอกว่า where a เขาบอกว่า where a มากกว่า 0 แล้วก็ b มากกว่า 0 ครับ and นะครับ mn นะครับ เป็นสมาชิกของ z นะครับ z ในที่นี้ก็คือนะครับ i ครับเขียนผิด เพราะหนังสือบางเล่มนะครับ เขาจะเขียน z z นะครับ แทนด้วย i ครับ เพราะ i เขาแยกเป็น 3 ตัวนะ ก็คือ i บวก 0 แล้วก็ i ลบ ก็คือจำนวนบวกครับ คือจำนวนเต็มบวก 0 จำนวนเต็มลบ ก็เหมือนกันครับ z ก็เหมือนกัน เขาจะเขียนเป็น 3 อัน ก็คือ z บวก 0 แล้วก็ z ลบครับ แล้วแต่บางเล่มเขาจะใช้ยังไงนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คอยดูคลิปต่อๆไปนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ เพราะว่าผมจะตั้งใจแปลนะครับ แปล textbook ให้อ่านกันนะครับ ให้ดูกันนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการศึกษาในอนาคตครับ ขอบคุณครับผม